แล้วก็ข้อห้าก็คือว่า อ่าสิ่งนี้นะสำหรับผู้หญิงนะก็คือสิ่งที่มี ค่าสำหรับผู้หญิงมากๆก็คือว่า ให้ เอาใจใส่ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะอืมพยายามแบบว่า เริ่ม การเล็กๆน้อยๆที่ที่เขาทำเนี่ย เราเราดูแล้วก็เราสังเกตแล้วก็เราก็เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าอ่าเนคไทของเขานะ อ่าผมของเขาเรียบร้อยไหมให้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 สังเกตเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็ฝ่ายชายก็คือ ให้ให้ขอบคุณนะเวลาเขาทำเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเนี่ยอย่ามองข้ามแม้เป็นเรื่องแบบขี้ปะติ๋วเนี่ยแต่ผู้หญิงเนี่ยเขาดูเป็นเรื่องใหญ่ก็คือว่าเวลาเขาทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้เราเนี่ย เราก็ต้องขอบคุณนะผู้หญิงก็เหมือนกันนะผู้หญิงเนี่ยจุดเด่นของผู้หญิงคือความละเอียดใช่ไหมเพราะฉะนั้นจงใช้ความละเอียดเนี่ยไปกับการที่แบบว่าทำให้อีกฝ่ายดีขึ้นละเอียดในการดูเสื้อผ้าหน้าผมละเอียดในการดู ความสะอาดของบ้านละเอียดในการทำกับข้าวให้อร่อย ผู้หญิงเก่งเรื่องละเอียดเพราะฉะนั้นเอาความละเอียดเนี่ยไปทำให้เขามีความสุขแต่ถ้าเกิดคุณเอาความละเอียดเนี่ยไปจับผิดไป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 หาอะไรของเขาเนี่ยเราเขาก็จะไม่มีความสุขเขาก็ไม่อยากอยู่กับคุณนะเพราะฉะนั้นแล้วผู้ชายก็เหมือนกันให้ขอบคุณในสิ่งเล็กๆน้อยๆขอบคุณแบบว่าอะไรที่เขาทำแบบดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ในขอบคุณนะอย่าอย่าไปคิดว่าเป็นเป็นหน้าที่ว่าเอ้ยยังไงเขาก็ต้องทำนะเพราะฉะนั้นให้ เรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยขอบคุณนะคำขอบคุณให้ให้ออกจากปากบ่อยๆนะ นะแล้วเราเองก็ได้เวลาเราขอบคุณเนี่ยเราเราเองก็จะมีความสุขอีกฝ่ายเนี่ยก็จะแบบว่าอยากจะทำต่ออยากจะทำแบบไม่หยุดเลยแบบว่ารู้สึกว่าแบบโอ้มันได้ผลไว้เราเราทำแล้วเขาพอใจกับเราอะไรแบบเนี้ยนี่นี่คือข้อข้อที่ห้านะก็คือว่าให้ใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะโดยเฉพาะฝ่ายหญิงเนี่ย เป็นคนเป็นเพศที่แบบว่าถนัดในการที่ เก็บรายละเอียดนะเพราะฉะนั้นจงใช้สิ่งที่ถนัดจุดเด่นของตัวเองเนี่ยไปในการที่ทำให้อีกฝ่ายมีความสุขนะเสื้อผ้าหน้าผมหรืออะไรแบบให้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 จุก